สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาลูกค้าเดี๋ยวตัดเลยค่ะ ตัดรอเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดงาน เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้า นะคะ กางเกงว่ายน้ำชายนั่นเองลูกค้านะ กางเกงไอ้
กางเกงว่ายน้ำชา
ไอ้ ไอ้นะ
ย
กางเกงว่ายน้ำชายนะคะ ใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้แอดมินเลย นะ ตัวนี้นะคะ งานกางเกงว่ายน้ำคุณผู้ชายขอลูกค้าสายกีฬานะคะ ขายงานกางเกงว่ายน้ำคุณผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ มาดูงานรหัสนี้กันเลยลูกค้าป้าย เอส เอ็ม เอช นะคะ ป้าย เอส เอ็ม เอช รหัส ห้าสิบห้า นะคะ ตัวนี้พร้อมส่งหนึ่งลูกก็คือรูปรีวิวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือ เอ่อจะเอามาเปิดดูงานแล้วก็เปิดให้ลูกค้าได้ ซี เอฟ กันเลย เพราะว่าตัวนี้มีแค่หนึ่งกระสอบนะคะ ลูกค้านะ มีแค่หนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะสำหรับป้ายนี้นะคะ มีแค่หนึ่งกระสอบ เพราะฉะนั้นลูกค้าใครที่ดูรีวิวอยู่ไม่ต้องลังเลนะคะ อยาก ซี เอฟ รีบ ซี เอฟ เลย พอแจ้งราคาปุ๊บสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ก่อนแจ้งราคาเราจะโชว์ให้ลูกค้าดูบางส่วนก่อนนะคะ ลูกค้านะ ใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้แอดมินเลย นี่ swimming short นะคะ swimming short กางเกงว่ายน้ำชายนะคะ ลูกค้านะ กางเกงว่ายน้ำชาย ป้าย เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้า บอกแล้วว่าจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ ลูกค้านะ อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างนะ อาจจะติดลูกค้าหน้าโรงหน้าร้านอะไรก็ว่าไปนะคะ ลูกค้านะ สวัสดีพี่สุนีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นการเป็นงานป้ายเมกา ป้าย ยู เอส ลูกค้า เพราะฉะนั้นนะ ถ้าลูกค้าอยากหางานกางเกงที่ไซส์เล็กๆอ่ะ ไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยลูกค้านะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่ เดี๋ยวขอคนดูสัก ยี่สิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ เป็นการเปิดการมองเห็นเนาะ เวลาลูกค้า ซี เอฟ มาแล้ว มันจะได้ระบบจะได้ดูดนะคะ มันจะได้ติดลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ มีแบรนด์นะเมื่อกี้แอดมินเหลือบไปเห็นแล้วนะ ตัวนี้มีแบรนด์ติดนะคะ ลูกค้านะ ใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งมาได้เลย ขอลูกค้า ยี่สิบ ท่านแล้วเดี๋ยวจะเริ่มรีวิวเลยนะคะ ขอลูกค้า ยี่สิบ ท่านแล้วเดี๋ยวจะเริ่มรีวิวเลยนะ เป็นไงวันนี้ใครถูกหวยบ้าง <laughs> ใครถูกหวย ใครถูกหวยกันบ้างลูกค้า ไปเกรงหวยกันอยู่ใช่ไหม ไปเกรงหวยกันอยู่ใช่ไหมจ๊ะ พี่ลินจงสวัสดีค่ะ เอาภาพเบลอเหรอคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเน็ตก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจับจับสัญญาณให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หายเบลอหรือยังคะพี่หายเบลอหรือยังเอ่ย หายเบอร์หรือยังจ้ะพี่เดี๋ยวให้แอดมินเช็คให้หน่อยนะภาพหายเบอร์หรือยัง พี่กัลยาณีไม่ถูกเลยว่ะ <laughs> แอดมินก็ไม่ถูกพี่แอดมินแอดมินก็โดนกินเหมือนกัน แอดมินก็โดนกินเหมือนกันงวดนี้นะคะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วอ่ะโอเคนะคะอ่ะโอเคเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะน้องแนนขออนุญาตเปิดการรีวิวเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ป้าย เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้าค่ะ นะเดี๋ยวลูกค้าดูไปเรื่อยเดี๋ยวภาพมันก็จะชัดขึ้นเองนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่ระบบด้วยเพราะว่าตอนนี้หน้าโกดังก็ครึ้มๆนะคะเหมือนฝนจะตกนะเดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยค่ะลูกค้าไม่รีรอนะคะนี่ตัวแรกนี่ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นกางเกงว่ายน้ำชายนะคะลูกค้านะเป็นกางเกงว่ายน้ำชายนี่ Star Wars สวยมากลูกค้า Star Wars สวยมากให้ดูด้านในหน่อยพี่มุก ให้ลูกค้าดูด้านในหน่อยว่ากางเกงว่ายน้ำคืออะไรนะคะนี่ค่ะลูกค้านะกางเกงว่ายน้ำกันหรือว่ากางเกงเซิร์ฟนั่นเองค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงว่ายน้ำหรือว่ากางเกงเซิร์ฟนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ลองงานตัวนี้นะคะลูกค้า นี่วันนี้มาเปิดรีวิวให้ชมแล้วนี่แบรนด์ไนกี้ ราคาแอดมินปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าขาสี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย บาทเปิดราคาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยใครอยาก ซี เอฟ ก็ ซี เอฟ เลยนะคะราคาสี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย บาทนะคะคุณปอนปอนนะ
เดี๋ยวแจ้ง น้องแนนแจ้งชื่อรายการใหม่
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นกางเกงเซิร์ฟว่ายน้ำชาย
กางเกงอ่า โอเคนะคะตามนี้เลยกางเกงเซิร์ฟกางเกงว่ายน้ำชายลูกค้างานป้าย ยู เอส อเมริกานะคะลูกค้าจ๋า
ผ้าเซิร์ฟ
อ่าเป็นงานผ้าเซิร์ฟนะคะลูกค้าด้านในเขาจะเป็นงานซับในนะคะมีซับในให้มีกระเป๋าให้ก็คือคือดีมากใช
ซับตะข่ายซับกางเกง่ในด้านใน
ถูกต้องนะคะใส่ว่ายน้ำใส่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะลูกค้านะเป็นงานผ้าบางสวมใส่สบายนะคะเป็นงานกางเกงเซิร์ฟนั่นเองลูกค้าราคาปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วสี่สิบห้ากิโล
โอ้ยใหม่มาก
สี่พันห้าร้อย บาทคือแบบตัวนี้มีแค่ลูกเดียวนะคะลูกค้าถ้าจะ ซี เอฟ ก็คือ ซี เอฟ กระสอบรีวิวได้แค่อย่างเดียวนะเพราะว่ามีแค่ลูกเดียวนะคะพี่ขา
อืมใหม่มาก
นี่ โอเนวี่ อุ้ยอันนี้ใหม่ป้ายห้อยเลยค่ะลูกค้าเป็นลายแบบ
เป็นกางเกงเซิร์ฟเลย
เป็นลายน้ำทะเลอ่ะลูกค้าสวยมากสวยมากเลยดูตัวนี้นะคะนี่แล้วเป็นงานป้ายห้อยด้วยลูกค้านี่ตัวนี้เป็นงานเมกานะคะพี่ไซส์เขาคือจะจะไม่ได้เล็กนะตัวนี้จะประมาณ
นี่ ป้ายเซิร์ฟเลย เป็นเซิร์ฟ สวย
M L X L X L เลยค่ะลูกค้า L มันยืดได้นะคะ
นี่มาอีกแล้ว
เนี่ย มาอีกแล้ว
มันเป็นกางเกงเซิร์ฟอะลูกค้าตัวเนี้ย
ใช
กาง่เกงเซิร์ฟ ขออนุญาตจึงขออนุญาตใช้เป็นชื่อรายการกางเกงเซิร์ฟว่ากางเกงว่ายน้ำชาย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยอย่างที่บอกนะเห็นพร้อมกันกับลูกค้านี่แหละลูกค้าจ๋าแอดมินก็เพิ่งเห็นนะคะแอดมินก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเห็นของได้โอกาสมาเปิดรีวิวให้ลูกค้าชมนะคะใครสนใจอยากรับกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้างานกางเกงเซิร์ฟนะก็สามารถไปลุ้นแบรนด์นะคะลูกค้าไปลุ้นแบรนด์ไปหาแบรนด์ที่เขาแบบเล่นกันได้เลยนะคะ
แบรนด์เซิร์ฟ
กางเกงกีฬามีค่ะลูกค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยนะกางเกงกีฬาตัวนี้เขาก็จะมีตั้งแต่สีพื้นนะคะลายฮาวายนะคะลูกค้าลายทะเลอะไรอย่างเงี้ย
สีเจ็บๆหรือแบบสีอย่างงี้โคลัมเบีย
ใช่นะคะ หน้าสีพื้นๆก็มีนะคะลูกค้า
ของโคลัมเบีย
แบรนด์ โคลัมเบีย
เกงเซิร์ฟมันก็จะมีซับด้านในแบบนี้
ใช่ค่ะลูกค้านี่ลายนี้สวยมากลายญี่ปุ่นมากเลยอ่ะลูกค้านี่ของโมเดิร์นอะไรสักอย่างนะคะโมเดิร์นอะไรสักอย่างขาเขาก็จะมีตั้งแต่งานขาสั้นขาสามส่วนเลยค่ะลูกค้านะขาสั้นขาสามส่วนมีทั้งแบบมีกระเป๋าข้างแล้วก็แบบไม่มีกระเป๋าข้างนะคะลูกค้านี่สวยมากลูกค้าตัวนี้เป็นงานเฉพาะกลุ่มนะคะแล้วก็เป็นงานหายากมากๆเพราะว่า
ลายญี่ปุ่น ลูกค้าถามเยอะมาก
สองตู้นี้
มีมาลูกเดียว
ป้าย ป้าย เอส เอ็ม เอช สองตู้เข้ามาแค่สองตู้แล้วนะแต่ว่าของอ่ะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวลูกเดียวเท่านั้น ก็คือลูกนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นรีวิวแล้วสนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้านะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนี่งานสวยสะอาดงานเมกาลูกค้าตัวนี้เป็นงานป้ายเมกานะรหัส เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้านะคะลูกค้านะ เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้า
โอเนลลี่
สี่สิบห้ากิโลนะคะ
เอวใหญ่
ไซส์ L เอว ใหญ่สวยมากลูกค้านี่ดูสีพื้นลวดลายเขาก็คละกันมานะคะลูกค้าจ๋าแบบสีพื้นแบบลวดลายเขาก็คละกันมานี่ได้จำนวนตัวก็เยอะอยู่นะลูกค้านะได้จำนวนตัวก็เยอะอยู่นี่ลูกค้าบางแบรนด์บางแบรนด์แม่ค้าอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นนะคะ
ของฮอก ของฮอก
นี่เพราะว่า เอาตรงๆนะก็มารีวิวกางเกงเซิร์ฟล้วนครั้งแรกเหมือนกันนะคะลูกค้านะเนี่ย
เอช แอนด์ เอ็ม
เพิ่งจะได้มารีวิวงานเซิร์ฟล้วนเนี่ยแหละเพิ่งจะมีเข้ามานี่
สีเหลืองสวยมาก
ตัวนี้นะคะ หนูคิดว่าน่าจะมีประมาณ
เซนต์จอห์นเบย์
ประมาณกี่ตัว
ประมาณสองร้อยบวก
สองร้อย สองร้อยบวกลบนะคะพี่สองร้อยบวกลบนะคะสองร้อยบวกลบนะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบโดยประมาณ
นี่โอ้ยพี่สุนีเมื่อกี้หนูเพิ่งคุยแชทกับพี่เอง
สปีโด
พี่สุนี
ใครงานใครหางานผ้าเซิร์ฟล้วนๆเอาไปเลย
จ้ะนี่ไนกี้แล้วก็พี่สุนีรับกระสอบรีวิวเรียบร้อยแล้ว
พี่สุนี มีปลีกไหม มีปลีกมีขายปลีกอีกไหม
ได้ พี่สุนีเพิ่งไอ้นี่มาเองเพิ่งบอกว่าได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วงานสวยเนี่ยเพิ่งได้รับนี่ก็มา ซี เอฟ กันต่อแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะพี่สุนีค่ะ
ขายบอกแล้วว่ากระสอบเนี้ยต้องไว
พี่สุนีก็เหมือนจะขายงานผู้ชายด้วยนะเพราะว่ารอบที่แล้วก็เอายีนไป
ใช่ โคลัมเบีย
นี่พี่สุนี
โคลัมเบีย
พี่สุนีค่ะแคปให้น้องหน่อยค่ะพี่แคปงานนี้ให้น้องหน่อยนะจ๊ะแคปแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้น้องเลยค่ะลูกค้า
สวยมาก
งานสวยมากนะคะงานสวยมากกระสอบรีวิวขายแล้วนะ
มันก็อาจจะมีตำหนิแบบ
ใช
แบบ
่
ถ้าเป็นตัวที่เป็นเอวยางอ่ะมันก็อาจจะมีบ้างนะลูกค้าที่แบบเนี้ยยางมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็ไปคัดหัวเอาเนาะ
ใช่ใช่ใช่นะ ไปคัดหัวออกนะคะเพราะว่างานผ้ากระสอบมือสองอ่ะลูกค้าตามชื่อเลยนะคะมันอาจจะมีตำหนิอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นงานมือสองนะคะนี่ใครแบบอยากได้ใหม่ๆเลยต้องไปเล่นมือหนึ่งนะลูกค้า
เนี่ยลายดอกๆเนี้ยจะขายดีคู่กันเลย
ใช่นี่โชว์คู่เลยนี่ สวยอะลูกค้าขาและไซส์กำลังดีด้วยไซส์กำลังดีด้วยนะคะลูกค้า พี่สุนีกดหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะสามารถดูรีวิวไปเรื่อยๆได้เลยนะคะลูกค้านะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีล็อตหน้าก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลย ตัวนี้ถ้าล็อตหน้ามาอีกก็อาจจะไม่ได้เปิดรีวิวแล้วนะลูกค้าเพราะว่า
ตัวนี้ถ้ามีอีกรับรองปังแน่นอน
ใช่แล้วก็ไม่ได้เปิดรีวิวแล้วด้วยเพราะว่า
อาจจะไม่ได้เปิดแล้วดูรีวิวรอบนี้ให้เสร็จเลยนะลูกค้านะ
ถูกต้องนะคะนี่ขาสั้นก็มีนะคะขาสั้นขาสามส่วนสีพื้นงานลวดลายนี่แบรนด์
เอชแอนด์เอ็มด้วย
เอช แอนด์ เอ็ม เมื่อกี้แบรนด์ออกไปหลายแบรนด์แล้วนะลูกค้าโคลัมเบียเอย เอช แอนด์ เอ็ม เอย Nike เอยนะคะ มาหมดเลยค่ะลูกค้าไปลุ้นแบรนด์ได้ตัวนี้เป็นกางเกงเซิร์ฟกางเกงว่ายน้ำชายป้ายจำง่ายๆเลยลูกค้าห้าสิบห้านะคะ งานเมกาป้ายห้าสิบห้าค่ะงานเมกาป้ายห้าสิบห้านะคะลูกค้า
ซับในลายดอกเซิร์ฟมาก
ตำหนิมีบ้างนะคะหนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าสินค้าเป็นงานมือสองนะคะตำหนิมีบ้างหนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แรงแรงลิ
นี่ลายสวยมากตัวนี้น่ารักนี
ถ้าเป็น่ลายแบบลวดลายลายดอกลายทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะขายดีมาก
ใช่นะคะพี่ทิ้ง สวยมากค่ะลูกค้าน่ะ บางตัวนะคะเขาอาจจะแบบเชือกหลุดไปบ้างลูกค้าไม่เป็นไรไม่ต้องสีไปไปหาเชือกมาใส่ได้นะคะ
เชือกอันนึงไม่กี่บาท
ใช่นี่โอ้ยดูดิลายดอกมาอีกแล
เนี่ยลายดอกนี้สวย้มาก American Eagle
วกระเป๋าข้าง
American Eagle ด้วย
แล้วก็นี่
สวยมากเลย
ลูกค้า สวยจริงๆค่ะล็อตหน้าห้ามพลาดนะคะถ้าเกิดว่ามีสินค้าเข้ามาลูกค้ารีบสั่งซื้อด่วนๆค่ะงานสวยวู้
อืม
ยูเอสเอ
สวยนะ
นี่หรือว่าใครอยากไปเอฟปีกนะคะลูกค้าติดต่อพี่สุนีสุมาลีได้เลยนะคะลูกค้าที่ดูอยู่น
ของโปโล นี่ยู เอส เอ
ี่
ของโปโลด้วย
โอ้โห ครบสีเลย
แล้วต่อด้วยเฟสกอรี่
แดงขาวน้ำเงิน นี่ เสื้อเชิ้ตมีค่ะคุณบาสขาเสื้อเชิ้ตมีนะคะคุณบาสอยากดูเสื้อเชิ้ตแบบไหนคะแจ้งแอดมินเลยนี่สีม่วงแทบจะมีครบทุกสีเลยอะลูกค้ากางเกงเซิร์ฟนะเขาสีเขาจะสด
ลายเหมือนเจเจนะ
สีเขาจะใหม่มากนะคะสีสดสีสวยมากๆเลยนะคะนี่ดูดูดูอุ้ยอันนี้แบบ คล้ายๆกันเลยนี่คล้ายๆกันเลยสวยมากอ่าไนกี้ด้วย นะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะกระสอบรีวิวลูกนี้ขายแล้วนะคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะกับงานกางเกงเซิร์ฟกางเกงว่ายน้ำชายรหัส เอสเอ็ม
เควินคลาย
เอส ห้าห้านี่ Calvin Klein พี่สุนีได้ Calvin Klein ไปด้วยเลิศอะ
แบรนด์ออกเยอะมาก
เลิศอะ นี่ไซส์ใหญ่ oversize ก็มีลูกค้างานมือหนึ่งป้ายห้อยก็มีติดไปนะคะบางตัวลูกค้าไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบเอ้ยงานเป็นงานมือสองทำไมมันติดมือหนึ่งป้ายห้อยล่ะอ่ะบางตัวเขาเป็นงานโละสต็อกจากห้างมานะคะ
อืม สวยมาก นี่ตัวนี้ก็สวย
เอออันนี้ลายทะเลฮาวายเลยค่ะลูกค้าอุ้ยสวยมาก
สวยอ่ะ โคโรนาไวรัส
สวยจัง โคโรนาไวรัส
โคโรนาเอ็กซ์ตร้า
โคโรนาเอ็กซ์ตร้าไวรัส ก็ยังจะใส่มันเป็นไวรัส
ทวีความรุนแรงกว่าเดิม
พี่สุนีบอกว่าสวยมากค่ะอุ
สวยมากไม่ผิดหวังแน่นอน
้ย พี่คุณบาสถ้าเกิดว่าเป็นงาน ยู เอส เอ งานงานเชิ้ต มีจะมีเป็นงานเชิ้ตผ้าหนาค่ะเป็นงานเชิ้ต อะไรวะเป็นงาน
เชิ้ตมันมีแต่
ใช่
เชิ้ตสี
ใช่ใช่เออเชิ้ตสี
Heavy Denim
ใช่จ้ะ
อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลย
เป็นงาน จ้ะ น่าจะรหัสหกห้า
หกสิบห้า
จ้ะน่าจะรหัสหกสิบห้านะถ้าเป็นป้าย ยู เอส แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นงานร้อยกิโลเลยค่ะ
สีแดงก็สวย
นี่ Speedo
แบรนด์ว่ายน้ำอ่ะ
พี่สุนีสวยมากเลยค่ะพี่ขาน่ารักมากๆเลยเห็นไหมลูกค้าน่ารักได้ของสวยๆไปเลยอ่ะ อุ๊ย อันเนี้ยเพิ่งเพิ่ง เพิ่งคุยกับพี่สุนีในแชทก่อนมาไลฟ์เองนะว่าแบบเออขอให้พี่ค้าขายดีเฮงๆปังๆนะอะไรเงี้ยอ่ะพี่สุนีมา เอฟ ต่อแล้วนี่
แป๊บนึง เช็คก่อน
น่า
ชื่อสวยมาก
รักโคลัมเบียมาอีกแล้วค่ะลูกค้า โคลัมเบียมาอีกแล้วลูกค้าได้จำนวนประมาณสองร้อยบวกเลยนะอัดมาเยอะๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้านี่ลายปลาลายปลาลายปลาเป็นไงสวยไหมลูกค้านะ ตัวนี้ใครชอบนะคะลูกค้ารอซื้อล็อตหน้านะคะเพราะว่าล็อตนี้หมดแล้วค่ะมีแค่ลูกเดียวนะคะ ถามว่าแอดมิน
โปโล
ที่อย่างนี้ทำไมลูกเดียวมารีวิวล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าเราก็เราไม่เคยเห็นงานไง
ใช่เพราะว่าเป็นการเปิดดูของไปในตัวลูกค้าเพราะว่าแอดมินก็ไม่เคยเห็นของเหมือนกันอธิบายลูกค้าไม่ได้นะคะ เปิดเห็นของแล้วจะได้อธิบายลูกค้าถูกตรงตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะอันเนี้ยอย่างลูกเดียวเนี่ยถึงถึงกล้าเปิดเพราะว่าเราไม่เคยเปิดรีวิวนะคะลูกค้าจ๋าคุณปราณีตัวนี้
โปโล
สี่พันห้าร้อยแต่ว่าสินค้าหมดแล้วค่ะ
แชมเปี้ยน
มีแค่กระสอบรีวิวกระสอบเดียวนะคะถ้าลูกค้าสนใจรอเดือนหน้าเลยล็อตหน้าเลยนะคะลูกค้านะเดี๋ยวเข้ามาคิดว่าน่าจะมีเข้ามานะแต่ว่าอันเนี้ย เข้ามาสองล็อตแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาลูกเดียวนะคะต้องรอลุ้นดูกันอีกทีนี่ Superdry
ซุปเปอร์ได
ตัวนี้เป็นงานเมกาค่ะลูกค้าขาไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะช้ำเลยลูกค้างานเมกาป้ายนี้นะคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะไม่เอางานมั่วซั่วมาทำให้โกดังเสียแน่นอนลูกค้านะนี่
ไซส์ใหญ่มาก
เอ้ยนี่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 ไซส์ใหญ่มาก ดูลูกค้าแล้วงานคือดีมากนะคะงานคือดีมากนะคะลูกค้านะคุณปอนปอนถ้าสนใจสามารถรอล็อตหน้าได้เลยนะ
ต้องรอล็อตหน้าสปีโด
ตัวนี้ ไม่ไม่ไม่หลุดจองแน่นอนเพราะว่าพี่สุนีเป็นลูกค้าประจำนะคะไม่หลุดจองแน่นอนเนาะ
งานสวยแบบนี้หลุดยาก
เพราะว่าพี่สุนีเป็นลูกค้าประจำนะนี่ สวยค่ะลูกค้าดูรีวิวไปเรื่อยๆนะคะกระสอบรีวิวขายแล้วเด้อ Nike ไซส์ M โอ้โห ลายคือแบบดีมาก ซับในเป็นงาน ตะข่ายด้านในนะคะ ลูกค้านะ กางเกงเซิร์ฟ กางเกงว่ายน้ำชาย ไซส์เขาเป็นไซส์เมกานะลูกค้า M L X L สอง เอ็กซ์ แอล
The North Face Face
มาหมดเลยลูกค้าโอ้โห The North Face
ปรัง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 ปรู
พี่สุนีเลิศมากกระสอบนี้เลิศมากเลิศมากพี่จ๋าเลิศมากนะคะ นี่แบรนด์อะไรอีก
จริง
เฟดกอรี่ค่ะ น่ารักอะสวยโดยรวมคือดีมากนะ
อันนี้ไนกี้แน่นอน
ปลื้มนะคะแอดมินปลื้มมากเลยนี่
ไนกี้
ไนกี้สีนีออนโอ้โหสีขึ้นกล้องมาก
สีแสด
สีแสบมาก Abercrombie ค่ะ
ไซส์ไซส์เล็กนะคะไซส์คุณผู้หญิง
โปโลอ่ะได้เยอะ
ต่อด้วย Polo
feeling แบบงาน
โปโลได้เยอะมาก
Polo สีพื้นนะคะ Polo
ลายดอกลายฮาวายนะคะ
นี่ อ่ะโพโลอีกแล้วอ่ะโอ้โหลูกค้า สุดคุ้มอยากได้มั่งรอล็อตหน้าเลยจ้ะพี่นะคะอันนี้ก็ไม่รับประกันนะแล้วก็ทางโกดังไม่ได้รับจองนะคะลูกค้านะมาหรือไม่มาอันนี้ต้องมาลุ้นกันเพราะว่า
ซีโด
เราไม่ได้รู้รายการก่อนนะคะลูกค้านะ
ซีโดกระเป๋าข้าง
โอเน
ทราบรายการก็คือก่อนวันเปิดจองแค่
ใช่
หนึ่งวันเท่านั้น
จริงๆรายการเนี้ย
แบน
เข้ามาเป็นงานล็อตล่าสุดเนาะน้องแนน
ครั้ง
แต่ว่าก็คือลูกค้ายังไม่เห็นงานด้านใน
ใช่ค่ะ ลูกค้าทักมาสอบถามเยอะจนต้องแบบเออเอามาเปิดซิ
นะคะ เปิดก็ได้เปิดก็ได้เออ
มาดูซิจะได้แจ้งลูกค้าถูกนะคะจะได้แจ้งลูกค้าถูกนี่ลูกค้าจ๋างานสับปะรดงานลายสก๊อตนะคะงานสีพื้นแบบมีกระเป๋าข้างแบบไม่มีกระเป๋าข้างนะนี่อันนี้เป็นลายแบบ ลายปีกแมงทับ
แนน
สวยมาก
เป็นผ้าไหม feeling แบบผ้าไหมนะ
นะนี่
เลื่อม
นี่เป็นแบรนด์เฮ้ยแบรนด์นี้คุ้นๆไหม
ไม่คุ้น
ไม่คุ้น
The Dog The Dog ค่ะ
โอ พี โอ พี นี่ใครขายชุดว่ายน้ำก็จะเจอบ่อยนะคะแบรนด์แบบแบรนด์กางเกงชุดว่ายน้ำเซิร์ฟเลย
แบรนด์โอฟ
ทุกคอมบี้
โอ้โห
โอ้ ย
นะ
พี่สุนี
จะปังไปไหน
เลิศ
จะปังไปไหน
เลิศมาก เลิศมาก
ทอมมี่ทัง นะคะงานทอมมี่ทังนะ
ทอมมี
ขอดูให้ให้ดูขอดูไข่ป้ายก่อนคุณ
่โอ้โห ให้ดูป้ายก่อนนะคะนี่
ดูปงดูป้ายก่อน
เลิศมากค่ะพี่สุนีค่ะ Big Dog เออพี่ Big Dog <laughs> ลูกค้าบอกว่าเอ้ยพี่บำรุงบอกว่า Big Dog หนูก็ว่าอยู่
ลืม The Dog
หนูก็ ว่าอยู่หนูคุ้นๆแต่หนู
The Dog หนึ่ง The Dog
The Dog หนึ่ง เฮ้ยยะ
เออ
วัยรุ่นเมกา
The Dog มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
กาฬสินธุ์
ไอ้ รูปหมาหัวโตอะ
เออนี่พี่บำรุงเห็นไหมหนูว่าหนูว่าอยู่ว่า มันคุ้นๆ Big Dog เนอะ Big Dog Big Dog หนูไปอ่าน The Dog หนู คิดไปเองก็เป็น The Dog
งาน
นี่ได้พี่บำรุงมาแจ้ง
งานล็อตงานล็อตใหม่สิ้นเดือนก็เตรียมตัวจองกันได้นะคะลูกค้า
เฟดกอรี
นะ ถ้ามีงานตัวนี้เข้ามาก็รีบจองกันได้เลย
่นี่ อันนี้ของอะไร
อันนี้ก็แรนะ ภาพเป็น reflect คอ
พอ
ใช
พอ
ชาร์
่
ชาร์ก
ของแบรนด์ตอรี่
อุ๊ยลูกค้านี่
ภาพมันจะเป็น reflect
มีอันนี้มาให้ด้วย
สวยอ่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยพี่สรายุทธ
ถ่ายแฟกแล้วมันจะเห็น
ยืนอ่ะ
แจ้ง สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า
ยืนอย่างนี้ลูกค้า
สวยมาก
เล่นเซ็กซี่
อยากแพนกล้อง <laughs> อยากแพนกล้องมาให้ดู
พี่แบกเล่นเซิร์ฟทำไงท่าไงเล่น
อะไร
ไม่ใช่แล้ว
สวยๆทั้งนั้นเลยสวยจริงๆค่ะพี่ขา
นะแต่ว่า
ไนกี้
ตำหนิก็มีนะคะ ลูกค้าตามตามสภาพงานมือสองนะอาจจะมีแบบตำหนิเปื้อนเลอะนิดหน่อย
โอ้ยสีเขียวสีเขียวเลย
เอาไปซักไปหาทำกันได้นะคะ แต่บอกเลยว่างานโหงานที่เป็นงานเซิร์ฟทั้งกระสอบแบบเนี้ย หายาก
หายาก
หายากหายากมาก
หายากมากชอบค่ะหามานานเซิร์ฟใช่พี่อันเนี้ย หนูเปิดไลฟ์ปุ๊บแอดมินแจ้งราคาปุ๊บพี่สุนีก็ F เลย
อันนี้โดนฉลามกัด
ยังรีวิวไม่ถึงไหนเลยพี่สุนีก็ F แล้ว
นะคะ
อันนี้ก็คือแบบต้องกราบขออภัยลูกค้าที่สนใจด้วยนะเดี๋ยวรอติดตามงานล็อตหน้าได้เลยนะคะลูกค้านะอันนี้มีมาหรือไม่มีมาหนูก็แจ้งไม่ได้นะต้องรอลุ้นรอรออีกทีหนึ่งนะคะลูกค้านะต้องรอ
ก็ สิ้นเดือนปักหมุดไว้ได้เลยลูกค้า
ได้ชื่อแบรนด์ อุ้ยตัวนี้ที่น้องมุกจับคือปังนะ
อะไรจ๊ะ
เป็นทอม
อะไรจ้า
ทอมมี
มี
แล้วเดี๋ยวให้ดู
่
่
ป้าย ป้ายแท็กสวยมาก
แท็กข้างในเป็นยังไง
ทอมมี
แท็กอลัง
่ โอ้โ
ให้รู้ไปเลย
คู่กันได้เลยตัวนั้นก็แท็กอลังเหมือนกัน
ห นี่ลูกค้า
ว่าฉันขายทอมมี่
นะ
ทอมมี่โอ้โหเลิศ
เลิศ
อ่ะเราโชว์ภาพป้ายทอมมี่สิบนาทีนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์วนไปสิบนาทีลูกค้า
ขี้เกียจ เป็นความขี้เกียจ นะคะนี่
เยอะมากนะคะประมาณสองร้อยโดยประมาณเลยค่ะลูกค้าใครสนใจรอล็อตหน้านะคะตัวนี้สี่สิบห้ากิโล
นะคะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้า
โอ้โหสี่พันห้านะ
บอกแล้วว่าหายากลูกค้างานตัวนี้หายาก
ถูก ถูกมาก
พี่สุนีถึงรีบ F เลยนะคะมันหายากไอ้กางเกงว่ายน้ำที่มันปนเซิร์ฟอะมันมีประปรายแต่ว่า
แม่นะไอ้พลอย ไอ้พลอยแกเต้น
แมน
เป็นงานที่เป็นเซิร์ฟล้วนอะ
Under Armour
นี่
หายาก
พี่พลอยน่ากลัวว่า Under Armour
โปโล Under Armour
แล้วก็ต่อด้วยโปโล โปโล
โปโล
สีดีนะคะดูดีนะลูกค้าจะหมดกระสอบแล้วนะคะลูกค้าขาใครสนใจก็รอล็อตหน้าได้เลยนะคะสิ้นเดือนนะประมาณสิ้นเดือนนะคะลูกค้านะประมาณสิ้นเดือนเนาะ
อุ้ยผม
งานรหัส เอส เอ็ม เอช ของเรานะคะนี่ ไปลุ้นแบรนด์ได้เลยไม่ต้องลุ้นนะแบรนด์เยอะมาก
แบรนด์มันมัน
มาแน่นอนแหละ
ทอมมี่ก็สองตัวแล้วลูกค้า
แต่ออกแต่ออกมากออกน้อยก็ไปลุ้นกัน
โปโลสีเขียวอะ
ทอมมี่ก็สองตัวแล้วโคลัมเบียอีก
สวย
นี่อันนี้
ลูกค้า
โปโลครับ
โปโล
นี่วิลวินวินวินสันโปโลขับ
วินสัน
วิว
วินสันโปโลคลับนะคะ ใครชอบนะลูกค้ารอเลยนะคะ ตัวนี้มารีวิวให้ชมแล้วลูกค้า เวลาลูกค้าถามหารีวิวเราจะได้ส่งรีวิวให้ดูว่าแบบเอองานออกเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ
Abercrombie
โอ้ยสีเขียวนีออน
โอ้ย
ตัวนี้สวยอะ
พี่สุนีหนู F ตัวเนี้ย
เลิศ
ใส่ไว้ล่อตำรวจตอนล็อกดาวน์
ถูกใจไวโจ
<laughs> ตอนเคอร์ฟิว
เขาจะได้เห็นว่าฉันอยู่ไหน
เฮ้ย Speedo ก็เยอะนะ Speedo เนี่ย
ใช่ เป็น เป็นแบรนด์แบบงานเซิร์ฟจริง Speedo ก็คืองานเสื้อว่ายน้ำชุดว่ายน้ำอยู่แล้วนะคะ
นี่ Speedo จะหมดแล้วนะคะพี่ขาจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วจ้ะ
สวยมากฝากไว้ด้วยนะคะ รหัส เอส เอ็ม เอช ห้าสิบห้า ล็อตหน้าว่ากันใหม่นะคะสำหรับงานลูกนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่สุนีด้วยนะคะ มา ซี เอฟ ลูกนี้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยววันนี้
บิ๊กด็อก
ขออนุญาต
ปิดไปด้วย
ปิดการรีวิวไว้ก่อนเท่านี้นะคะ ลูกค้าใครสนใจก็รอล็อตหน้าเลยนะคะ
โปโลว่ามัน
ลูกค้านะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
แป๊บ
แชปอืม
โอ้ย